กล่องเก็บอาหารของ Super Lock เก็บอาหารได้ปลอดภัย และเป็นวัสดุแบบ food grade ครับ ตรงนี้เป็นกล่องใหญ่สุดนะครับ และด้านในของเขาจะมีกล่องเล็กๆมาให้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูข้างในกันนะครับ ว่าจะมีทั้งหมดกี่ใบนะครับ ตัวกล่องนะครับมีความแข็งแรงทนทานนะครับ และมีหลากหลายขนาดให้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมวงกลมนะครับ และตัวนี้ยังจุของได้เยอะอีกด้วย ตัวกล่องนะครับจะสามารถอุ่นอาหารในไมโครเวฟได้อย่างปลอดภัยครับ และที่สำคัญกล่อง Super Lock สามารถเก็บอาหารให้สดใหม่ ช่วยปกป้องแบคทีเรียนะครับ และตัวนี้ปลอดภัยต่ออาหารไม่มีสาร BPA อีกด้วยครับ ใครอยากได้กล่องเก็บอาหารคุณภาพดีนะครับของ Super Lock นะครับ มีหลากหลายชิ้น และก็มีหลากหลายขนาดให้เลือกนะครับ เพื่อนๆสามารถคลิกที่ตะกร้าและในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เข้าไปเลือกขนาดที่เราต้องการหรือเราอยากใช้ได้เลยนะครับ กล่องของเขาดีคุณภาพดีมากๆเลยครับ